إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقى ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และออกห่าง จากสิ่งต้องห้ามต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ในคุตบะห์ก่อน อยากที่จะเท้าความ หะดีษบทหนึ่งที่มีความสำคัญในเรื่องของการขัดเกลาหัวใจ หะดีษที่รายงานจากท่านอุมัรบินคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ และเป็น หะดีษถือเป็นแม่บทในเรื่องของหลักปฏิบัติและก็หลักความเชื่อ ในคราวก่อนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในเรื่องของการบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ล้วนแล้ว มนุษย์เนี่ยมีอยู่หลายกลุ่ม โดยที่บรรดานักวิชาการ ได้สรุปนั่นก็คือมีอยู่ห้ากลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่ต้องการโลกดุนยา ด้วยกับการแสวงหา ด้วยกับการปฏิบัติ สิ่งที่อยู่ในโลกดุนยานั่นก็คือการทำธุรกิจการประกอบอาชีพสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ได้ค้านกับการใช้ชีวิตในโลกดุนยา และเป็นสิ่งที่อนุญาต ในการขวนขวายในการเอาชีวิตรอดในโลกดุนยา พออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ ให้เรานั้นใช้ชีวิตทั้งโลกดุนยาและโลกหน้า เหมือนกับ ผู้ศรัทธานั้น เป็นเหมือนกับคนสองโลกด้วยกันโลกนี้และก็โลกหน้า แล้วก็กลุ่มที่สองนั่นก็คือยูรีดุนอาคิรอบิอามัลิดดุนยา ต้องการสิ่งที่ เป็นความปรารถนาในโลกหน้า ด้วยกับการประพฤติ ปฏิบัติ ขวนขวาย การงานที่อยู่ในโลกนี้ หมายถึงว่าคนที่ทำธุรกิจ คนที่ประกอบอาชีพ เขาตั้งแปลนเอาไว้เพื่อที่จะรับใช้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรัพย์สินที่เขาได้มา ในการจ่ายในการใช้ประโยชน์ เพื่อให้เกิดประโยชน์เสบียงในโลกหน้า บุคคลเหล่านี้ก็เป็นบุคคลที่ หลายๆหะดีษหลายๆโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เสียสละทรัพย์สินเพื่อโลกหน้า ก็เป็นสิ่งที่อนุญาตเช่นเดียวกัน ประการที่สามนั่นก็คือยูริดุนอาคิรอบิอามัลินอาคิรอ ต้องการโลกหน้า ด้วยกับการประพฤติปฏิบัติการงาน ที่อยู่ในหลักการศาสนาในโลกนี้ หลักการศาสนาที่เกี่ยวข้องกับโลกหน้าประพฤติปฏิบัติมีความปรารถนา โลกหน้า และ ประพฤติปฏิบัติการงานที่อยู่ในโลกหน้า ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการถือศีลอด การกระทำความดีต่างๆที่หลักการศาสนาได้สั่งใช้ และออกห่าง จากสิ่งที่หลักการศาสนาได้ห้าม บุคคลเหล่านี้คือบุคคลที่มีระดับขั้นที่สูงที่สุด เพราะ เขานำอิบาดะห์ เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป้าหมายเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบุคคลที่สี่นั่นก็คือยูรีดุดดุนยาวันอาคิรอบิอามาลินอาคิรอ บุคคลที่ปรารถนา การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ และการมีชีวิตอยู่ในโลกหน้าหรือคนสองโลกด้วยกัน ด้วยกับการทำงานการปฏิบัติการงานที่อยู่ในโลกหน้า บุคคลเหล่านี้มักที่จะเจอในบุคคลที่ละหมาดบุคคลที่ถือศีลอดบุคคลที่ทำงานในเรื่องของหลักการศาสนา แต่ เงื่อนไขนั่นก็คือจะต้องอะไรหนักโลกหน้าให้เยอะ วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หลายต่อหลายท่านเมื่อเวลา ละหมาด เมื่อเวลาถือศีลอดเมื่อเวลากระทำความดีเนี่ยมักที่จะขอดุอา ในขณะที่ซูญูด บางครั้งอาจจะขอดุอาเป็นผลพวง สิ่งที่ตนเองนั้นมีความต้องการ ต้องการภรรยาที่ดีต้องการริสกีที่ดีต้องการอะไรอะไรที่ดีสิ่งที่อยู่ในโลกนี้เนี่ยแต่อย่าลืม การขอดุอาเหล่านั้นจะต้องผูกพันกับโลกหน้า ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ออกให้ออกห่างจากการลงโทษของพระองค์ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้พระองค์นั้นได้ทรงประทานสวนสวรรค์เป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้รับสวนสวรรค์ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ด้วยเหตุนี้ โองการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะมินันนาซิมัยยะกูลุร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอาซาบันนาร และจากมนุษย์บางกลุ่ม ที่พวกเขา เอ่ยขอดุอาต่ออัลเลาะห์โอ้ผู้อภิบาลของเรา ทรงประทาน สิ่งที่ดีๆในโลกนี้ หมายถึงว่าการดุอาของเขาการประกอบอิบาดะห์ของเขา เขาขอดุอาในโลกนี้ ขอดุอาปัจจัยยังชีพมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ที่ดี สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อนุญาต แล้วก็ วะฟินอาคิเราะติฮัสนะและขอดุอาให้อัลเลาะห์ทรงประทานสิ่งที่อยู่ในโลกหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี วะกีนาอาซาบันนาร และ บุคคลเหล่านี้เขาก็ขออีก ขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคุ้มครองให้ออกห่างจากไฟนรก ดังนั้นโองการนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการได้มองว่า ทั้งสามประโยคเหล่านี้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเน้นในเรื่องของโลกดุนยาเนี่ย ประโยคแรก แต่ประโยคที่สองและประโยคที่สามให้เราเน้นหนัก ในการมีชีวิตอยู่ในโลกหน้าในการขวนขวายในโลกหน้า และประการต่อมานั่นก็คือยูรีดุดดุนยาบิอามัลินอาคิเราะห์ต้องการ สิ่งที่อยู่ในโลกดุนยา ด้วยกับการทำงานสิ่งที่ เป็นโลกหน้า อย่างเช่นคนที่กระทำความดีต่างๆคนที่ทำอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่การอิบาดะห์เหล่านั้น มีเป้าหมาย เพื่อที่จะโอ้อวดหรือเพื่อที่จะให้บุคคลอื่นนั้นสรรเสริญสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่อันตราย ในคุตบะห์หน้าอินชาอัลลอฮ์เราจะมาพูดถึงการตั้งภาคีเล็กที่มันพ่วงเกี่ยวในเรื่องของอิบาดะห์ ใน วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เราจะทราบได้อย่างไรว่า เรานั้นหลงไหลในโลกดุนยา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ทุกคนจะต้อง วัดตัวเองประเมินตัวเอง ห้ามประเมินคนอื่น ให้เราประเมินตนเองว่าเรานั้น หลงไหลในโลกดุนยาหรือไม่มีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่มีสายรายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตะอีซะอับดุดดีนารวัดดิรฮัมวัลกอมีศะฮ์วัลคอมีศะฮ์ อินอุอติยะรอฎิยะวะอิลลัมยุอตอลัมยัรฎอบันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า คนที่เป็นทาสเงินทาสทองคนที่ เอาใจใส่ในภาพลักษณ์ภายนอก เขาได้วิบัติแล้ว วิบัติ อันเนื่องมาจากอะไร อินอุติยะอินอุติยะรอฎิยะหากเขาได้รับ ความโปรดปรานในโลกดุนยา เขามักที่จะพอใจและก็หวงแหน นี่คือตัวชี้วัดที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวะอิลลัมยุอตอลัมยัรดอหากเขาไม่ได้รับ ไม่ได้รับ ตาม ที่เขาปรารถนาตามที่เขาประสงค์ เขาจะตีโพยตีพายไม่พอใจนี่คือตัวชี้วัดที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การทำอิบาดะห์ ที่เกี่ยวข้องกับโลกดุนยาเนี่ย แน่นอนซะเหลือเกินเหมือนที่ผมได้เกริ่นในคุตบะห์ครั้งก่อนไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการถือศีลอดบางครั้ง เมื่อเวลาเรากระทำความดีเนี่ยเราต้องการที่จะอะไร วะซีละห์ ต้องการที่จะใช้สื่อความดีงามเหล่านั้น เพื่อที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับดุอาของเรา ดังนั้นเนี่ยดุอาของเรา จะต้องเน้น เรื่องที่อยู่ในโลกหน้าให้มากไม่ใช่เรื่องที่อยู่ในโลกนี้ ท่านอันกอรอฟี รอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านเป็นปราชญ์คนหนึ่งและก็เขียนตำราหนังสืออันฟุรุกท่านได้กล่าวว่าบุคคลหนึ่งเนี่ยพ่วงเกี่ยวกับโลกดุนยาเนี่ยเขาจะเป็นอะไรบ้าง ท่านได้กล่าวว่าลายัมนะอันนะฮาซินอักรอดอันมุคอลิตะ กอตุงกิซอนอัจรวะอันนันอิบาดะอิซาตะจัรดัตซาดันอัจรุวะอาซุมัสซาวาบุ ท่านได้กล่าวว่า ไม่เป็นสิ่งที่ขัดข้อง ในการขวนขวายสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ โดยที่มีการปนในเรื่องของอิบาดะห์ การขอดุอาของเรา เมื่อเวลาเราก้มกราบต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้ลูกเป็นคนดีขอให้มีริสกีมากๆขอให้มีนั่นมีนู่นมีนี่สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ขัดข้องใดๆแต่ท่านได้กล่าวว่า บางครั้ง การที่เราขวนขวายในโลกดุนยาเนี่ย ดูอาขวนขวายในโลกดุนยาเนี่ยมันจะทำให้ผลบุญในการทำอิบาดะห์ของเรานั้นลดน้อยถอยลง เพราะเมื่ออิบาดะห์ บริสุทธิ์ปราศจากสิ่งที่อยู่ในโลกดุนยาเมื่อนั้นการตอบแทนและก็ผลตอบแทนยิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้นนี่คือคำพูดของบรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การที่เราทำอิบาดะห์ และเราบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้หวังต่ออัลลอฮ์ ก็ทำได้ไหม เพราะการหวังต่ออัลลอฮ์เนี่ย บางท่านได้ยกคำพูดของท่านอาลีอิบเนอบีตอลิบแต่เป็นสายรายงานที่ไม่ถูกต้องนั่นก็คืออิบาดะตุนตุจญาใครที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และเขาหวังต่อพระองค์ ถือว่าเป็นคนที่เป็นเหมือนกับนักค้า ค้าขาย เพราะการค้าขายนี้ต้องหวัง จะต้องมีความหวังต่อ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งเหล่านี้ใครที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และเขาไม่ได้หวัง บุคคลเหล่านี้เนี่ยอันตราย เพราะการที่เราขอดุอาขอสวนสวรรค์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องหวัง บรรดานักวิชาการหลายต่อหลายท่าน ได้เขียนอัรกานุนอิบาดะห์ องค์ประกอบหรือหลักพื้นฐานของอิบาดะห์เนี่ย แบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกัน หนึ่งนั่นก็คือจะต้องมีความรักต่ออัลลอฮ์ ประการที่สองจะต้องมีความหวังต่อพระองค์เมื่อเวลาเราทำอิบาดะห์เมื่อเวลาเรากระทำความดี ไม่เป็นสิ่งที่ขัดข้อง ในการที่เราจะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการงานที่เป็นความดีงาม เหมือนกับชาวถ้ำที่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์เขากระทำความดี ขอต่อพระองค์ให้พระองค์นั้นได้หลุดพ้นจากวิกฤตหนึ่งที่อยู่ในถ้ำ เช่นเดียวกัน คนที่ทำอิบาดะห์ แต่จะต้องขออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องที่เป็นโลกหน้าการขอสวนสวรรค์การให้อัลลอฮ์ทรงคุ้มครองออกจากไฟนรก การให้เรานั้นได้ศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนาให้ลูกของเราเป็นคนดี ทำหมั่นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ประการที่สามนั่นก็คือการเกรงกลัวการเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์เมื่อเวลาเราทำอิบาดะห์เราจะต้องเกรงกลัวต่อพระองค์ การเกรงกลัวก็ถือเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับอิบาดะห์เมื่อเวลาเราละหมาดเนี่ย เราจะต้องนึกอยู่ในใจว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้ละหมาด เราก็เป็นบุคคลหนึ่งอาจจะเข้านรกก็ได้ ดังนั้นท่านชัยขุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวและบรรดาซะลัฟเนี่ยได้กล่าวย้ำเตือนในประเด็นเหล่านี้มากมาย พวกเขากล่าวว่ามันอาบะดัลลอฮะบินฮุบบิวะฮดะฟะฮุวะซินดีกใครก็ใครก็ตามที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ด้วยกับความรักเพียงอย่างเดียว เขาคือคนนอกรีต หมายถึงว่าชูในเรื่องของความรักอย่างเดียวชูในเรื่องของเราเนี่ยรักอาลุนเบตรักตระกูลของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ไม่ได้ปฏิบัติตาม นี่คือกลุ่มนอกรีตพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ว่ามันอาบะดะมันอาบะดะฮูบินคอฟิวะฮดะ ฟะฮุวะฮารูรี ใครก็ตาม ที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ด้วยกับความกลัว หมายถึงว่าแตะไม่ได้เลยในเรื่องของความผิดถ้าแตะความผิดคนนี้ตกศาสนาถ้าแตะความผิดคนนี้ตกศาสนาทั้งๆที่มุมินพี่น้องตราบใดที่เขายังเป็นมนุษย์อีมานมันมีขึ้นและมีลงด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีมานเราหนักข้างหนึ่งข้างใดก็ไม่ได้ เพราะจะทำให้ คนที่เลยเถิดในเรื่องของความกลัวเนี่ยเขาจะไปผ่านคนที่หย่อนยานในเรื่องของหลักการศาสนาประการต่อมาว่ามันอาบะดะฮูบิรรอญาอิวะฮดะฟะฮุวะมุรจิและใครก็ตามที่เคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ด้วยกับความหวังหวังอย่างเดียว หวังว่าการที่กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ทำให้เขานั้นเข้าสู่สวนสวรรค์ไม่ปฏิบัติไม่ทำงานไม่ทำอะไรเลย อย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องส่วนใหญ่แล้วพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคนที่หวังอย่างเดียวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่หย่อนยานในเรื่องของหลักการศาสนา ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านใครก็ตามที่รวมระหว่างสามอย่าง ฟะฮุวะมุมินมุวะฮิด คือคนที่เป็นผู้ศรัทธาคือคนที่อะไร คนที่ให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านและมุสลิม และผู้ศรัทธาเขาจะอยู่กับการแสวงหา ปัจจัยยังชีพได้อย่างไร หลายต่อหลายท่าน ได้บอกว่าการแสวงหาปัจจัยยังชีพเนี่ยท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่ามายะฮตาจุนอับดุอิลัยฮิกะมายะฮตาจุอิลัยฮิมินตออามิวะชะราบิวะมัสกะนิฮิวะมันกะฮิฮิวะนะฮวิซาลิก บุคคลหนึ่งมนุษย์คนหนึ่งเนี่ย ถ้าหากว่าเขามีความต้องการ ต้องการที่จะขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาขอเหมือนกับการที่เขานั้นแสวงหาอาหารเครื่องยังชีพ บ้านพักสถานที่ที่อำนวยความสะดวกในโลกนี้อย่างเดียว ฟะฮาซายัตลุบุฮุมินัลลอฮ์วะยัรวะยัรฆบอิลัยฮิฟีฮิฟะยะกูนุลมานอินดะฮูยัสตะมิลุฟีฮาญะติ การที่เขาขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมันขอ ให้ได้รับทรัพย์สินและนำทรัพย์สินเหล่านั้นใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญมาก ในการอะไร ในการไม่หลุด ไปข้างใดข้างหนึ่ง ไม่ได้หลงในโลกดุนยาจนกระทั่งลืมในโลกหน้า แล้วก็ ทำอิบาดะห์จนกระทั่งไม่ได้เลี้ยงลูกไม่ได้เลี้ยงพ่อแม่ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่คนในบ้านก็ไม่ได้เหมือนกันดังนั้น สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญมากที่จะเรานั้นจะต้องเป็นคนสองโลกที่จะต้องอะไร ทำให้มันเหลื่อมล้ำกันให้ได้ สิ่งต่างๆที่เรา ขวนขวายมาพยายามทำสิ่งเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์ให้เป็นเหมือนกับเสบียงในโลกหน้านี่คือสิ่งหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เรานั้นอยากที่จะฝาก เพราะสิ่งเหล่านี้ มันจะทำให้เรานั้น มีความผาสุกต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความผาสุกความสุขที่แท้จริง สำหรับผู้ศรัทธาเท่านั้นเฉพาะสำหรับผู้ศรัทธาเท่านั้นแต่ความสุขที่ไม่จีรังยั่งยืน สำหรับทุกคนไม่ว่าคนที่ปฏิเสธศรัทธาหรือคนมุมินอยู่ในโลกดุนยาเขามีความผาสุกเหมือนกันแต่ความผาสุกเหล่านั้นมันไม่จีรังและยั่งยืนบางครั้ง อาจจะตะซูลุบิซาวาลิมุอัซซิริน อาจจะหายไปด้วยกับความที่เขา มีความสุข การอิ่มเอิบการเสพในโลกดุนยาแค่เพียงชั่วครู่เท่านั้น แต่มันก็หายไปความสุขมันก็จะหายไป หรือ หรือไม่ก็ บีตาดูมีดาวามีมุอัซซิรินบางครั้งการที่เราอยู่ในโลกดุนยามันจะ อิ่มเอิบแต่การอิ่มเอิบเหล่านั้น มันจะเป็นโทษ เป็นโทษยังไงพี่น้องผู้ที่มีมาหากเรากิน กินกินอยู่ตลอดเวลามันก็จะเป็นโทษดังนั้นผู้ศรัทธาจะต้องเลือกการมีชีวิตอยู่เหมือนคนสองโลกและจะต้องหนักในโลกหน้าให้มากนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากที่จะฝากนะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวะซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซียะตะวัลลัศศอลิฮีนวัลอากิบะตุลิลมุตตะกีนวะลาอุดวานะอิลลาอะลัซซอลิมีนอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮุลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดาวะกาลอัลลอฮุตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมอักซิมลานามินคชยติกะมาตะฮูลุบิฮิบัยนะนาวะบัยนะมะอาซีกวะมินตออะติกะมาตุบัลลิกุนาบิฮิญันนะตักวะมินัลยะกีนมาตุฮาวินอะลัยนามาศออิบัดดุนยาวะมัตติอนาบิอัสมาอินาวะอับศอรินาวะกุวาตินามาอะฮยายตะนาวะจัลฮุนวาริสมินนา วะลาตะจัลมุซีบะตะนาฟีดีนินา วะลาตะจัลมุซีบะตะนาฟีดีนินา วะลาตะจัลดุนยาอักบรฮัมมินา วะลามับละกออิลมินา วะลาตุซัลลิตอะลัยนามันลายัรฮามุนาร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุกุมบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะญะลีลยะซกุรกุมวะลาซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะละมุมาตัสนาอูน
قال ابن المبارك رحمه الله: ولا أعلم بعد النبوة درجة أفضل من بث العلم.